คุยแป๊บเรื่องบอลนะครับยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงฟุตบอลไทยมาอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของทัพปราสาทสายฟ้า Buriram United ในการจัดอันดับ ranking ตอนนี้พวกเขาก็ยังคงยึดทีมอันดับหนึ่งของอาเซียนได้อย่างเดียวแน่นขณะที่ทีมอันดับหนึ่งของเอเชียจะเป็นทีมใดเดี๋ยวเราจะไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดในคลิปนี้ก่อนที่จะไปติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ครับก็ถือว่าเป็นปีทองของทัพปราสาทสายฟ้า Buriram United นะครับหลังจากที่ทำผลงานยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในลีกอาชีพของประเทศไทยครับตอนนี้รั้งอันดับจ่าฝูงของศึกบอลรีโวไทยลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง นะครับขณะที่ฟอร์มการเล่นก็ดุดันร้อนแรงมากๆโดยเฉพาะการทำทีมของมาซาทาดะอิชิอิกุนซือเลือดซามูไรครับนอกจากนี้ครับฟุตบอลถ้วยสองรายการทั้งรีโวไทยลีกแล้วก็ศึกบอลช้าง เอฟ เอ ครับทัพปราสาทสายฟ้าก็ยังมีลุ้นแชมป์อยู่พูดง่ายๆก็คือทั้งสามถ้วยพวกเขากำลังหมายมั่นปั้นมือครับที่จะคว้าและก็นำถ้วยทุกใบไปฝากแฟนบอลที่จังหวัดบุรีรัมย์หลังจบฤดูกาลนี้ด้วยฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงนะครับล่าสุด Football Database ครับเว็บไซต์ก็ได้มีการจัดอันดับสโมสรในทวีปเอเชียออกมาซึ่งเป็นการจัดอันดับประจำเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งทัพปราสาทสายฟ้าตอนนี้ครับรั้งอันดับ สิบห้า ของเอเชียนะครับมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คะแนนนะครับโดยเพิ่มขึ้นมาจากเดิมนะครับ ยี่สิบสี่ คะแนนเลยนั่นทำให้ Buriram United กลายเป็นสโมสรที่ดีที่สุดในย่านอาเซียนนี้นะครับขณะที่อันดับสองครับตามมาก็เป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับแชมป์เก่าศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับอยู่ที่อันดับ ยี่สิบแปด ของทวีปเอเชียครับแล้วก็เป็นอันดับสองของอาเซียนด้วยนะครับโดยคะแนนของ บี จี นะครับมีอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คะแนนครับส่วนอันดับสามตามมาครับอันดับ สามสิบ ของเอเชียครับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับมีคะแนน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก คะแนนนะครับซึ่ง สามสิบ อันดับแรกนะครับไม่มีสโมสรจากเวียดนามหลุดเข้ามาเลยแม้แต่สโมสรเดียวนะครับก็เท่ากับว่ามาตรฐานของฟุตบอลไทยในปัจจุบันก็ยังมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีมาตรฐานที่สูงกว่าสโมสรอื่นๆในย่านอาเซียนรวมไปถึงคู่ปรับอย่างเวียดนามนะครับคะแนนนี้ไม่โกหกใครครับส่วนทีมอันดับหนึ่งของทวีปเอเชียณปัจจุบันนะครับตกเป็นของ Kawasaki Frontale ครับสโมสรใหม่ของเจชนาธิปสงกสินนั่นเองครับตอนนี้แชมป์เจลีกสองสมัยนะครับฟรอนตาเล่มีอยู่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม คะแนนก็ถือว่าเป็นทีมเบอร์หนึ่งของเอเชียแล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งของเจลีกญี่ปุ่นอย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับนอกจากนี้ก็ยังคงมีบรรดาทีมดังๆนะครับในเอเชียหลายทีมที่ติดโผหนึ่งในห้านะครับอันดับสองก็คืออัลฮิลาลนะครับจากซาอุดิอาระเบียอันดับสามตามมาครับจุนบุกฮุนไดมอเตอร์ครับอดีตต้นสังกัดของศศลักษณ์ไหประโคนนั่นเองนะครับส่วน อันดับสี่ครับเป็นสโมสรจากอิหร่านนะครับเป็นเปอร์เซโพลิสนะครับส่วนอันดับห้าเป็นอุนซานฮุนไดนะครับจากเกาหลีใต้ซึ่งเป็นดีกรีแชมป์ฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาอีกด้วยครับส่วนสโมสรเก่าของอุ้มเทียทรบุญมาทันนะครับโยโกมาเอฟมารินอสอยู่อันดับสิบของทวีปเอเชียครับมีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง คะแนนนะครับก็ถือว่าเป็นการขับเคี่ยวของสโมสรในเอเชียนะครับก่อนหน้านี้ Buriram United ก็เคยไปถึงท็อป สิบ ของทวีปเอเชียมาแล้วนะครับก็หวังว่าในอนาคตอันใกล้เราจะเห็นสโมสรในไทยยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็หวังเหลือเกินครับที่จะเห็นสโมสรจากไทยขึ้นไปติดโผหนึ่งในสิบสโมสรที่ดีที่สุดในเอเชียในเร็วๆนี้ด้วยนะครับ พูดถึง Buriram United ครับเรามีเรื่องของมาซาทาดะอิชิอิมาพูดถึงเล็กน้อยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการจัดอันดับแล้วก็เปิดเผยสถิติออกมาโดยเว็บไซต์ Go Thailand นะครับก็ได้มีการเปิดสถิติกุนซือที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในการคุมทีม Buriram United ปรากฏว่ามาซาทาดะอิชิอิกลายเป็นกุนซือในประวัติศาสตร์นะครับที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในการคุมทีม Buriram United สามเกมแรกนะครับโดยสถิติของอิชิอิเท่ากับทางสกอตต์คูเปอร์นะครับที่เคยพาทีมชนะสามเกมแรกซึ่งอิชิอิก็พา Buriram United คว้าชัยชนะสามเกมรวดนะครับด้วยการเอาชนะระยอง เอฟ ซี สองศูนย์ นะครับตามด้วยการเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ด สี่หนึ่ง แล้วก็เอาชนะลีโอเชียงรายยูไนเต็ด สี่ประตูต่อหนึ่งเท่ากันนะครับแล้วก็ประตูได้เสียครับของอิชิอิดีกว่าสกอตต์คูเปอร์นะครับเมื่อมีผลต่างประตูบวกแปดนะครับส่วนกุนซือชาวอังกฤษนะครับของทีมปราสาทสายฟ้าก็มีคะแนนบวกห้าก็ถือว่าฟอร์มกำลังขึ้นหม้อจริงๆครับไม่ว่าจะเป็น Buriram United เองก็ตามหรือว่าจะเป็นมาซาทาดะอิชิอินะครับก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าเป้าหมายใหญ่ของพวกเขาฤดูกาลนี้กับการคว้าสามแชมป์จะทำได้ตามเป้าหมายหรือเปล่ารวมไปถึงการผ่านไปสู่รอบแบ่งกลุ่มศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นะครับหากผ่านแดกู เอฟ ซี ได้โอกาสที่จะทะลุไปถึงรอบแบ่งกลุ่มก็มีสูงเลยทีเดียวนะครับเหลืออีกด่านเดียวก็ต้องมารอลุ้นว่า Buriram United จะทำได้หรือเปล่านะครับส่วนโปรแกรมในสุดสัปดาห์นี้นะครับ Buriram United จะทำศึกดาร์บี้แมตช์นะครับพบกับทางแข้งเทพครับทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่าเป็นการเจอกันของสองทีมจ่าฝูงและรองจ่าฝูงครับเกมนี้ต้องบอกว่า Buriram United มีสถิติที่ดีกว่ามากๆนะครับในการเจอกับ True Bangkok United โดยเฉพาะฟอร์มในบ้านของพวกเขาที่กำลังแข็งแกร่งแล้วก็ร้อนแรงนะครับเกมนี้มีข่าวดีเมื่อจะได้สุภโชคสารชาติ playmaker เนื้อหอมกลับ comeback มาสู่ทีมอีกครั้งนะครับขณะที่ True Bangkok United ก็ต้องรอเช็คความฟิตนะครับของทางเฮเบอร์ตี้แฟร์นันเดสหัวหอกตัวเก่งนะครับว่าจะพร้อมลงสนามในเกมนัดนี้หรือเปล่านะครับดาร์บี้แมตช์ลีโวไทยลีกระหว่าง Buriram United พบกับ True Bangkok United จะแข่งขัน กันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้นะครับที่สนามช้างอารีนาเวลา สิบเก้านาฬิกาก็สามารถติดตามรับชมกันได้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่เข้มข้นเร้าใจเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของทัพปราสาทสายฟ้าที่เราหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับหากใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกผมทีมงานทุกคนด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ